สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำ โคมไฟโซลาร์เซลล์แบบนี้นะ สภาพแบบนี้เลยที่เขาทิ้งแล้วนะ เพื่อนๆดูแล้วไม่น่าใช้เลยนะครับ เหมือนจะเสีย แต่จริงๆแล้ว ถ้าดูคลิปของลุงตุ้ยแล้วเพื่อนๆต้องทำเป็นได้ทุกคนเลยนะครับ ตรงนี้ฝาครอบเซ็นเซอร์ก็แตกแทบทุกอันเลยนะครับ แต่สภาพด้านในเราไม่รู้ว่าเสียหรือไม่เสีย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำที่ลุงตุ้ยจะนำเสนอกับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนดูคลิปลุงตุ้ยแล้วต้องทำเป็นได้ทุกๆคนเลยนะครับ นี่ฝาครอบเซ็นเซอร์แตกแทบทุกอันเลย แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์ก็ดูเหมือนกับจะใช้ไม่ได้นะครับ แบบนี้แล้ว วิธีการก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ ทั้งไฟฉายหลอดเล็กแบบนี้ก็ เปิดไม่ติดนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะครับว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไร ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่เปิดไม่ติดด้วย ตามนี้เลยนะครับ ทั้งหมดนี้รวมกันแล้วจะออกมาเป็นอย่างไร ขอเพื่อนๆติดตามรับชมนะครับ ต่อมาเพื่อนเราก็จะมาตัดสินใจเลือกตัวใดตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่ามันเป็น รอยถลอกแบบนี้เลยนะ ตรงนี้มันแข็งมากเลยนะครับ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าด้านในเขาเป็นอย่างไร ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ ตัวนี้แต่ลุงตุ้ยจะ ตัดสินใจตัวใดตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันมี2ตัวตัวนี้ให้เลือก ลุงตุ้ยเอาตัวนี้แล้วกันนะครับ นี่เลย เรามาดูพร้อมกันนะครับ ก่อนอื่น เราก็ต้องถอดน็อตสกรูตรงนี้ออกทั้งหมด4ตัวนะครับ แล้วเราก็เก็บน็อตเอาไว้ใช้นะครับ โอเค เราก็ทำการปลดตรงนี้ออกเลย มันก็จะเป็น เหล็กที่ยึดกับฝาผนังนะครับ ตัวนี้ นี่เลย มันออกมาแบบนี้แล้ว นี่เพื่อน สภาพมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เลย เป็น แขนตัวยึดกับผนังนะครับ ตัวนี้เลยนี่ โอเค เราก็เอาไว้ก่อนนะครับ ต่อมา เราจะมาปลดด้านในตรงนี้นะ มันก็จะมีน็อตอยู่ประมาณ6ตัวนะครับ นี่เราก็ทำการ ปลดออกเลยนะครับ น็อตตรงนี้ มันไม่เท่ากันนะครับ ส่วนทางซ้ายมือของลุงตุ้ยจะน็อตจะยาวนะครับ ตรงกลางก็สั้นลง ส่วนด้านขวาสุดก็จะ ยิ่งสั้นลงไปอีกนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องจำนิดนึงนะครับ ต่อมาเราจะมาเปิดด้านในดูกันนะครับว่า มันเป็นอย่างไรมันถึงใช้การไม่ได้ ตรงนี้เพื่อนก็ต้องระวังมือด้วยนะครับ เมื่อเราใช้ของมีคมตรงนี้ โอเค เราก็ทำการ เปิดตรงนี้ออกเลยนะครับ นี่เลย แงะออกไป แล้วมาดูพร้อมกัน นี่เพื่อนสภาพมันเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ด้านใน อันนี้คือส่วนประกอบของเขานะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่ 18650 1 ก้อนนะครับ นี่พร้อมด้วยแผงวงจร ตรงนี้เราต้องดูสายไฟให้ดีนะครับว่า เส้นไหนมันต่อกับจุดไหน เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องจำด้วยนะครับ เผื่อมันผิดพลาดเราจะได้แก้ไขได้นะครับ นี่เราก็ปลดน็อต2ตัวนี้ออก มันเป็นตัวยึดแผงวงจรตรงนี้นะครับ นี่เลย แล้วก็จะมีน็อตอีก4ตัว สำหรับยึดกับ หลอดไฟนะครับ ตรงเป็นแผงหลอดไฟตรงนี้ เราก็ต้องปลดน็อตออกด้วยนะครับ ตรงนี้ทั้งหมด4ตัว นี่ เปิดออกมาแล้วมันก็จะเป็นหลอดไฟแบบนี้นะครับ นี่เลย ด้านในมันก็จะสกปรกนิดนึงนะครับ ตรงนี้ นี่ แล้วเดี๋ยวเราจะมา แก้ไขตรงนี้นะครับ นี่ดูตามสภาพแล้วแบตน่าจะเสื่อมนะครับ เราลองวัดดูนะครับ นี่แบตไม่มีเลยนะครับ ไม่เป็นไร ตัวนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับ เราก็ทำการปลดออกเลยเพื่อน ปรากฏว่า เป็นโคมไฟโซลาร์เซลล์ที่ ใช้แบตเตอรี่ 18650 2,200 มิลลิแอมป์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือขั้วบวกกับขั้วลบ ตรงนี้เพื่อนมันแปลกนะครับว่าทำไม เขาถึงทำเป็นสปริงทั้งสองด้าน จริงๆแล้ว ขั้วบวกกับขั้วลบเนี่ย มันจะเป็นสปริงด้านเดียวนะสำหรับขั้วลบ นี่ครับก็คือตัวนี้อาจจะมีการ ดัดแปลงมานะครับ แต่มันไม่ใช่ปัญหานะครับ ตรงนี้ เราทำได้ ต่อมาเราจะมาเทสหลอดไฟดูนะครับ ว่าหลอดไฟเขาใช้ได้หรือเปล่า นะครับ ตามนี้เลยนะครับ เราก็ต้องหาแบตเตอรี่ที่มีไฟเข้าไปใช้นะครับ ตรงนี้มี 4.09 นะครับ อีกก้อนหนึ่งก็คือ 4.10 ตัวนี้มีไฟมากกว่า ลุงตุ้ยจะใช้สีเขียวเข้าไปเทสนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องตัดขั้วอันนี้ทิ้งไปก่อนนะครับ มันเป็นขั้วบวก ส่วนขั้วลบเนี่ย เพื่อนขั้วบวกที่ของเดิมเนี่ยมันเป็นสนิมแบบนี้นะ ใช้ไม่ได้ เดี๋ยวเราเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้เป็นขั้วบวกนะ เพื่อนๆเราก็แตะไปที่แบตเตอรี่ของเราเป็นขั้วบวก นี่ ปิดไฟก่อนนะครับ โอเค เราก็จะมาเทสดูนะครับ นี่ ปรากฏว่าติดนะครับ ตรงนี้ใช้ได้เลย ก็เป็นอัน เรียบร้อยนะครับว่าหลอดไฟตรงนี้ไม่มีปัญหานะครับ นี่เลย เมื่อได้แบบนี้แล้วเดี๋ยว เราจะ เอาทั้งหมดนี้ไปทำความสะอาดก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นคราบสกปรกอยู่ตาม ขอบตามอะไรพวกนี้นะครับ นี่เลย เราก็เอาทั้งหมดไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแก้ไข กันนะครับโอเคตามนี้นะครับเมื่อได้แบบนี้แล้วลุงตุ้ยก็ ทำความสะอาด เต็มที่แล้วนะครับได้ประมาณนี้ก็จะมาใช้แอลกอฮอล์ตรงนี้นะลองเช็ดดู ผลปรากฏว่าใช้ได้นะครับนี่เพื่อนมันก็ออกแบบนี้แต่ว่าต้องใช้กำลังนิดนึงนะครับนี่ตรงนี้เราก็ทำการ ขัดไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับเราก็ขัดจนกว่ามันจะหมดคราบหรือไม่ก็ให้มันน้อยลงตรงนี้นะครับแต่เมื่อเราเห็นสภาพแบบนี้แล้วเราก็อยากทำให้มันดูใหม่ๆเลยนะครับตรงนี้ นี่อันนี้ของที่มัน ต้องทิ้งแล้วนะเพื่อนๆเราก็สามารถจะนำเขากลับมาใช้ใหม่ได้ด้วยวิธีการที่เราจะซ่อมเขากลับคืนมานะครับ ตรงนี้ยุคนี้เป็นยุคประหยัดนะเพื่อนๆเราก็อันไหนซ่อมได้เราก็ซ่อมไปนะครับ นี่เลยใช้งบประมาณนิดเดียวเองนะครับเพื่อนๆ ไม่ได้มากมายอะไรมันเป็นความรู้ที่ เราหรือเพื่อนๆก็สามารถทำได้นะเราก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับเพราะว่าคลิป บางอย่างนี้ลุงตุ้ยก็ทำไม่ได้นะเพื่อนๆก็แนะนำมาอันนี้ลุงตุ้ยก็มีตัวนี้ก็เลยมาทำให้เพื่อนๆดูมันก็อยู่ประมาณนี้นะนี่ก็ออกมาได้แค่นี้เอาตามนี้ก่อนนะครับต่อมาเพื่อน เราจะมา เช็ดหน้าปัดจริงๆแล้วอ่ะลุงตุ้ยอยากจะเปลี่ยนให้มัน ขาวกว่านี้แต่ว่าลุงตุ้ยไม่มีอะไรนะครับก็ต้องใช้ของเดิมไปก่อนแบบนี้นะครับ นี่นะครับหลอดไฟก็เหมือนกันนะครับเราก็ทำความสะอาดด้วยนะครับ หลังจากนั้นแล้วเราจะมาดูแผงวงจรกันนะครับว่าวงจรของเขาระบุว่าอย่างไรตรงนี้นะเพื่อนๆมันก็จะมี B ลบ สีน้ำตาลตรงนี้นะแล้วก็ B บวก สีฟ้าตรงนี้นะ โอเคส่วนตรงเนี้ยมันหลุดออกมาเนี่ยเห็นไหมเวลาเราทำ ประกอบตรงนี้แล้วอ่ะมันเก่ามากเลยนะเพื่อนๆโอกาสที่มันจะหลุดจะขาดตรงนี้มันก็มีเพราะฉะนั้นเราต้อง สังเกตด้วยนะครับว่ามันหลุดมาจากตำแหน่งไหน แล้วเราก็จะใส่เข้าไปเหมือนเดิมด้วยการบัดกรีนะเพื่อนๆตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาเลยนะ นี่เลยเราก็ทำการ เติมน้ำยาเข้าไปแล้วก็ บัดกรีเข้าไปในตำแหน่งเดิมเลยนะครับตรงนี้ นี่เห็นไหมเพื่อนไม่ยากเลยนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วต่อมานี่ลุงตุ้ยก็จะมี ขั้วบวกที่เป็นแบบนี้นะนี่ลุงตุ้ยก็เก็บอะไรเขาไว้วันนี้ก็ได้ใช้นะครับเราก็ทำการ บัดกรีตรงนี้เลยเราก็เติม ตะกั่วเข้าไปเพื่อเราจะใส่สายไฟขั้วบวกเข้าไปนะครับเราก็ทำการบัดกรีเลยนะครับขั้วบวกนะเพื่อนๆเราต้องจำด้วยนะครับต่อมาเพื่อนเราจะไม่ใช้ก้อนเดิมแล้วตรงนี้นะเราจะใช้ก้อนใหม่ที่มีไฟมากกว่าตัวนี้ มันเป็น 18650 ก็จริงแต่ว่าแอมมันก็ยังน้อยนะครับลุงตุ้ยจะใช้ 8650 ที่มี 3,350 มิลลิแอมเลยนะครับ ตรงนี้เลยตามนี้นะ มันก็จะจ่ายไฟได้มากขึ้นนะครับ ตรงนี้โอเค เราก็จะใช้ก้อนนี้นะครับ อันนี้เป็นแบตที่ลุงตุ้ยเอาไว้ test นะครับ ก็จะใช้ก้อนนี้เราก็ทำการ วัดดูก่อนก็ได้นะครับว่าไฟเขามีอยู่เท่าไหร่ ตรงนี้นะ เราก็แตะเข้าไปดูก็ได้นะครับ ตรงนี้มี 4.16 โวลต์เลยนะครับ สูงมากเลยนะครับ เราก็ทำการใส่ขั้วบวกของเราเข้าไป ตรงตำแหน่งตรงนี้นะ มันจะมีสลักไว้ยึดตรงนี้นิดนึงนะครับ ทั้งบวกลบเราก็ใส่เข้าไปแล้วก็ยึดให้แน่น นี่ ตรงนี้เราต้องไม่ผิดนะ เพื่อนๆเราจะต้อง ขั้วบวกลบต้องไม่ผิดนะ นี่เห็นไหม ไฟมันก็เริ่มติด มันทำงานแล้วนะครับ นี่ แสดงว่ามันใช้งานได้แล้วนะ ต่อมาปรากฏว่าสายสีเหลืองที่อยู่ตรงมุมขวามือเนี่ย มันหลุดจากขั้วตรงนี้นะ นี่เห็นไหมเพื่อน นี่มันเก่ามากเลยนะ เราก็ ทำการซ่อมแซมเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นไปได้เพื่อนเราเปลี่ยนสายไฟเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้ลุงตุ้ยจะทำแบบ ให้เพื่อนเข้าใจก่อนนะครับว่าวิธีการมันทำแบบนี้นะ นี่ เราก็ทำการเติมเนื้อตะกั่วเข้าไปที่ขั้วด้วยนะครับ แล้วก็บัดกรีเข้าไปตรงนี้ มันก็จะติดเหมือนเดิม ต่อมาเราจะมาลองเปิดไฟดูนะครับ นี่เลยเพื่อนติดแล้วเห็นไหมครับ นี่เมื่อเรายก ด้านหลังที่มีแผงโซลาร์เซลล์อยู่ มันก็จะดับนะครับ เมื่อเราวางไว้เป็นที่มืดแบบนี้มันก็จะติดตามนี้เลยนะครับ นี่เลย นี่ เดี๋ยวลุงตุ้ยจะทำให้ดูตรงนี้นะครับ นี่เมื่อมันมีแสงสว่างเข้ามาด้านหลังมันก็จะดับนะครับ ให้เห็นภาพแบบนี้เลยนะ ลุงตุ้ยจะเอาไม้ไปวางเอาไว้แบบนี้นะ อันนี้คือบังแล้วเป็นเวลามืดนะ นี่เมื่อเราเอาไม้ออกมีแสงสว่าง ไฟมันก็จะดับนะครับ เมื่อเราวางแบบนี้นะ อันนี้ไม่แน่ใจว่า มันจะมองชัดหรือเปล่า ตรงนี้นะ อันนี้ไม่มีไฟนะครับ พอแสงมืดปุ๊บ ไฟมันก็จะติดแบบนี้เลย นี่ดับแล้วเห็นไหมครับ นี่ โอเค ก็เป็นอันใช้ได้นะ เพื่อนๆ ตรงนี้ถือว่าระบบเขาทำงานแล้วนะครับ ต่อมาเราก็จะทำขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือการที่เราจะประกอบเข้าไปเนี่ย เรามาดูตรงฝาครอบก่อนนะครับว่า วงจรเขาเป็นอย่างไร ตัวนี้ มันจะมี ฝาครอบตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้มันแตกใช่ไหมครับนี่ตรงนี้มันแตกมันใช้ไม่ได้นะเพื่อนๆตรงนี้ เราก็มีเปลี่ยน ลุงตุ้ยก็เอาตัวใหม่มาใส่แบบนี้นะต้องไซส์เท่ากันด้วยนะเพื่อนๆมันจะมีเล็กมีใหญ่เพื่อนก็ดูเอานะครับว่าควรจะใช้ประมาณตัวไหนแบบนี้นะมันก็จะครอบไปแบบนี้ใช่ไหมครับนี่เลยนะแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่เข้าไปแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเอา แบตเตอรี่ตรงนี้ออกก่อนนะครับนี่เพื่อที่เราจะทำการ ใส่น็อตเข้าไป นะครับ ตรงนี้ นี่ แล้วเราก็ ใส่ฝาครอบเข้าไปตรงนี้นะครับก็ใส่ส่วนประกอบของเขาให้ครบเลยนะครับ แล้วเราก็ใส่น็อตล็อก ด้านหลังตรงนี้ด้วยนะครับ เราก็กดให้แนบตรงนี้เลยนี่เมื่อได้ตามนี้แล้วเราก็ยึดด้วยน็อตเดิมของเขานะครับมันจะมีอยู่4ตัวนะครับตรงนี้ นี่เลย มันเป็นหัวที่มันใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับเพื่อที่จะมากดขอบของแผง หลอดไฟนะครับตรงนี้4ตัว เราก็ขันไม่ต้องแน่นมากนะครับเอาแค่ให้มันเกาะติดเฉยๆแล้วเราก็ใช้ปืนกาวยิงตำแหน่งตรงที่มันหลุดออกมาด้วยนะครับเพื่อไม่ให้ วงจรไปโดนตรงสายไฟตรงนั้นเดี๋ยวมันจะช็อตได้นะครับนี่เมื่อมันแข็งตัวแล้วเราก็ใส่แบตเข้าไปตรงนี้นะ ปรากฏว่ามีปัญหานิดนึงนะเพื่อนๆก็คือขั้วบวกที่เราทำการบัดกรีใส่เข้าไปเนี่ยมันสั้นไปนิดนึงมันไม่สามารถจะปิด ฝาครอบตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะแก้ไขด้วยการเพิ่มสายไฟเข้าไปนะครับเราก็บัดกรีตัวนี้ออก นะครับแล้วก็เติมสายไฟเข้าไปขั้วบวกนะอันนี้เป็นขั้วบวก หลังจากนั้นแล้วเมื่อเราทำการต่อแล้วเราจะต้องใส่ท่อหดด้วยนะเพื่อนๆ กันมันช็อตนะครับนี่เราก็ใส่ท่อหดเข้าไป แล้วก็เอาไฟลนตรงนี้นะครับเพื่อนจะใช้แบบเทปพันสายไฟก็ได้นะ หลังจากนั้นแล้วเราก็บัดกรี ขั้วบวกเข้าไปเหมือนเดิมตรงนี้นะแล้วก็เอาไปวางตำแหน่ง ที่เรากะเอาไว้นะครับก็คืออยู่ตรงนี้ เราก็ใส่เข้าไป แล้วเราก็ปิดฝาครอบลงไปมันก็จะพอดีเลยนะครับตรงนี้ นี่ สายไฟเราก็ใส่แบตเตอรี่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับต้องไม่ผิดขั้วนะบวกลบโอเค เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็จะมาใส่น็อต ยึดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ ก่อนที่เราจะคลายน็อตออก อันแรกเนี่ยน็อตมันจะสั้นนะครับเพราะว่าแผ่นเนื้อแผ่นของเขามันจะบางนะครับเป็นด้านบน ส่วนตรงกลางก็หนาขึ้นนิดนึงนะน็อตมันจะยาวขึ้นมานิดนึง ตรงนี้นะครับนี่เราก็สังเกตตรงนี้ง่ายๆนะครับ นี่ ส่วนคู่สุดท้ายมันเป็นเนื้อที่ลึกตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่น็อตที่มันยาวตามที่เราถอดออกมาทีแรกตรงนี้นะ สังเกตเล็กๆน้อยๆ หลังจากนั้นแล้วเพื่อน เราก็จะมาเทสอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเขายังใช้งานได้หรือเปล่า นี่เห็นไหมเพื่อน เมื่อเราเอาแผ่นไม้ไปปิดบังแผงโซลาร์เซลล์ตรงนี้มันก็จะติดนะครับ นี่เลยนี่ลุงตุ้ยทำให้ดูก่อนนะครับ ว่าสมมุติว่าเป็นกลางคืน แล้ว ลองไม่มีอะไรไปเคลื่อนไหวด้านหน้า ดูสิครับว่ามันจะ ตัดหรือเปล่า อันนี้ลุงตุ้ยกะว่าประมาณ 20 วินาทีนะ มันก็จะตัด ลองมาดูนะครับ ตอนนี้ใกล้แล้วนะครับ นี่เพื่อนมันตัดแล้วเห็นไหมครับ ประมาณลุงตุ้ยนับแล้วประมาณ 20 วินะครับ นี่เลย เมื่อเรามีการขยับหรือเคลื่อนไหว มันก็จะติดแบบนี้นะ อันนี้เดี๋ยวลุงตุ้ยทำให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อความชัวร์เลยนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเอาไปใช้งานมันจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ นี่ เวลาผ่านมาใกล้แล้วนะครับ แล้วมันก็จะ ตัดลงไปตรงนี้ นี่เห็นไหมครับเพื่อน แล้วเราก็ไปเคลื่อนไหวด้านหน้า มันก็จะติดแบบนี้นะ เป็นอันใช้ได้นะ เพื่อนๆนี่เลยตามนี้เลยนะครับ โอเค เราก็มีโคมไฟ ที่กลับมาใช้งานได้แบบง่ายๆเลยนะ เพื่อนๆ เห็นไหมครับ นี่ของที่ทิ้งแล้วด้วยนะครับเนี่ย มันก็น่าเสียดายนะ เพื่อนๆเราก็สามารถนำเขากลับมาใช้ใหม่ได้ ตามนี้เลยนะครับ เราก็ไปวางตำแหน่งที่มืดหรือตรงบันได แล้วแต่เพื่อนจะไปวางนะครับ ตรงที่มันมีแสงสว่างน้อยๆ มันก็จะทำงาน เมื่อมีการเคลื่อนไหวมันก็จะติดแบบนี้นะ ก็เป็นอันสำเร็จนะครับ ตรงนี้เลย นี่ เราก็ทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ นี่ ขัดให้เรียบร้อย มันพร้อมใช้งานได้แล้วนะครับ ตรงนี้ ส่วนแขนที่ติดมาอันเดิมเนี่ย มันก็จะติดอยู่ ตำแหน่งเดิมตรงนี้นะ ถ้าเราใส่เข้าไปใช่ไหมครับ เราก็จะเอาไปติดที่ผนัง เอาไปห้อยตามกำแพงหรืออะไรตรงที่เป็นที่มืดก็ได้นะครับ ตรงนี้แต่ว่า ลุงตุ้ยจะไม่ใช้นะ ตัวนี้ลุงตุ้ยไม่ใช้ดีกว่านะครับ เอาไปตั้งไว้เฉยๆก็ได้นะครับ นี่มันก็จะอยู่ประมาณสมมุติว่าไม้นี้เป็นกำแพงใช่ไหมครับ นี่เราก็เจาะสว่านแล้วยึดเข้าไปแผงหลอดไฟก็จะอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะ นี่เลย แต่ไม่เป็นไรนะครับ แล้วแต่เพื่อนดีกว่านะ ถ้าเพื่อนมีแบบนี้แล้วจะติดหรือไม่ติดก็ได้ อันนี้คือสิ่งที่เราเปลี่ยนนะครับ อันนี้ใช้ไม่ได้เลยนะครับ เราก็ทิ้งไป ตามนี้เลยนะครับ ต่อมาเราก็ใช้น้ำมันขัดตัวนี้ให้สะอาดเลยนะครับ เป็นอันจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เราก็เช็ดอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็เกือบจะเป็นของใหม่ที่ ใช้ได้เกือบเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ว่าคุณภาพก็จะไม่เหมือนของใหม่นะครับ แต่ว่า มันใช้ได้อย่างที่เพื่อนเห็นนะครับ นี่ตามนี้เลย พอมันมืดปุ๊บ มันก็จะติดแบบนี้เลยนะครับ นี่ ก็เป็นอันสมบูรณ์แบบนะครับ โอเค คลิปนี้ลุงตุ้ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับลุงตุ้ยพาทำด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไป ขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ให้มีสันติสุขความชื่นชมยินดี มีความรักในครอบครัว คิดทำสิ่งใดก็สมใจปรารถนาทุกประการนะครับ สวัสดีครับ